ครับเป็นทันตะโกโก้ครับสามียอ 2565 วันนี้ มาถ่ายทำให้ดูครับว่าหลังจากแต่งกิ่งแล้วโล่งโปร่งยังไงครับนะครับ ก็ตัดให้ดูครับดูโน้นนะครับตัดเรียบร้อยแล้วครับมาถ่ายทำให้ดูครับเพราะว่าคลิปก่อนนะผมก็ถ่ายให้ดูแล้วว่าจะต้องแต่งประมาณไหนยังไงนะครับวางแผนการแต่งแล้ว ก็แต่งเรียบร้อยมาครับเป็นต้นโกโก้นะครับลูกใหญ่ไหมดู นะครับอันนี้ยังตัดไม่ได้นะครับเห็นไหมฮะมันเหลืออยู่ปลายยอดนะครับต้องแต่ง นะครับค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะครับ อนาคตมันก็ต้องแต่งออกตัดออกไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็แต่งให้มันโปร่งก่อนนะครับเป็นกิ่งบางกิ่งต้องตัดอยู่แล้วผมนะครับ ลูกเต็มเลยนะครับอายุ5ปีนะครับ5ปีเข้า5ปีกว่าแล้วนะครับขึ้น5ปีกว่าแล้ว ตอนนี้ก็รอลูกนะฮะต้นลูกเนี่ย ถ้ารอเก็บลูกนี้ร้อยก็ต้องตัดนี้กิ่งนี้ออกละเพราะว่าปลายกิ่งนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะโปร่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ รอเก็บเป็นรุ่นๆแล้วก็ตัดนะครับโปร่งครับ ต้นนี้มันแตกคาคบกลางแสงลงโดนเต็มๆข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนแต่งก็ต้องระมัดระวังให้แสงคาคบ แสงไม่ลงมาคาคบนะฮะ ตอนนี้นะครับให้แสงไม่โดนกิ่งตรงนี้ มันก็จะทำให้ ดอกเสียหายผลเสียหายได้ลูกใหญ่มาก ในลูกผสมนะ ต้นนี้ก็แต่ง นะครับ กิ่งชี้เดมาเนี่ยครับ เดไปนี่นะครับมันก็ขวางทางด้วยแล้วก็ดึงน้ำหนักมันจะโน้มลงมา ผมเลยตัดชิดเลยลูกนี้ใหญ่นะครับ ชอบเห็นไหมฮะ เต็มมือเลยนะครับใครมาก็จะเห็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็ คาดว่าถ้าผลชุดนี้ออกไปผมก็ต้องตัดนะฮะต้องบอกให้น้องตัดตัวนี้ออก ในอนาคตต้องตัดกิ่งนี้ออกอีกนะครับ ตัดกิ่งนี้ออกไปเหลือต้นหลักขึ้นไปครับเรื่อยๆเลี้ยงขึ้นไปเรื่อยๆครับให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเช้าเด็กน้องมาเผาโกโก้ทำลายแล้วก็มาเผาใต้ต้นครับไฟเฉาเลย อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็แต่งกิ่งผิดตั้งแต่แรกมาก็ตัดผิดนะครับก็ค่อยแต่งไป นะครับ ก็จะต้อง ในคตต้องแต่งนี้ครับ ตัดนี่นะครับ ตัดนี่ ตัดนี่ เหลือกิ่งบนไปค่อยตัดนี่ไปอีกนะครับ เหลือกิ่งเลี้ยงบนเข้าไปนะครับ ต้นก็จะเลี้ยง ขึ้นไปเรื่อยประมาณนี้ ครับ ตัดออกเยอะเลยครับ อันนี้ต้องตัด นะฮะ อันนี้น้องตัดผิดมาก็ต้องรอก่อนนะครับ ปล่อยให้เป็นก่อน ต้องตัดให้ชิดนะครับ ไม่ได้ตัดนะฮะ กิ่งมันสานมาก็ตัดครับ อนาคตต้องตัดอะไรครับ ต้นนี้ก็ประมาณกิ่งนี้นะ เพราะอะไรครับ กิ่งมัน พอมันโตมันต้องเลี้ยงขึ้นบนครับเนาะ กิ่งเล็กเนี่ยมันกิ่งเนี้ยมันก็เป็นขวางละครับ ตัดนะครับ เพื่อต้องตัด นะฮะ ต้นหลักต้นเตี้ย ต้นแยกไปออกไปเลยนะครับ ก็ดูทรงพุ่มมันก็เพื่อขึ้นข้างบนไปอีกทีนึงครับ เลี้ยงขึ้นบนครับเนาะ ถ้าไม่เลี้ยงมันก็จะ เป็นสิ่งรบกวนฮะ อันนี้ผมตัดออกเลย อันนี้เป็นกิ่งคาคบแตกออกมาสี่แฉก กิ่งสองกิ่งเนี่ยไม่ยอมโต ก็ต้องตัดกิ่งนี้ออกไป นะครับผมตัดกองไปเลยนะครับ อันเนี้ย คือถ้าแต่งบ่อยๆจะรู้นะแต่งตัดต้นโกโก้ ตอนเนี้ยรอลูกปลายนั่นออกไป กิ่งเนี้ยต้องตัดเพราะน้ำหนักโน้มมากเลยนะครับกิ่งมันจะหนักดึงไปด้านโน้น นะครับต้องตัดตัวนี้ไป นะครับ อนาคตตัดตรงไหนอีกครับ ต้องตัดนี่อีกแล้วครับ ประมาณนี้ครับ น้ำหนักปลายกิ่งต้องตัดเพราะมันกิ่งฉีกแน่นอนครับตรงนี้ครับเผื่อล้มนะฮะ มันไม่มีตัวน้ำหนักเพราะคานปลายยอดมันหนักใบนะครับฝนตกมาหนักๆก็นั่นแหละ พอตัดก็เห็นนะครับผลสุกต้องลืมเก็บ นะฮะเก็บไม่เห็นนะครับก็ต้องตัด ผลสุกนี้กำลังแกะหมากอีกรอบหนึ่งแม่กำลังจะเตรียมแกะแล้วครับ ต้นนี้ เห็นไหมเบียด <laughs> นะครับเผลอๆต้องตัดเนี่ยนะก็คือตัดต้นล่างเนี่ยนะครับคือเหลือตัดตัวนี้ออกเหลือต้นเดียวต้นหลัก ต้นที่เป็นขึ้นบนเพราะตัวนี้มันจะฉีกดึงน้ำหนักไป ดินมันเป็นด้านล่างเนี่ยนะครับดินร่วนนะครับ ล้มง่าย เดี๋ยวล้มง่าย ดูเห็นรอยตัดไหมฮะ รอยตัดต้องตัดชิดนะครับ ตัดชิดไม่ชิดมันก็จะ แห้งสุดท้ายที่สุดมันก็เกะกะครับเนาะ ประมาณนั้น พอตัดปลายกิ่งก็น้ำหนักขึ้นด้วย อันนี้ผมเหลือลูก อันนี้คือ เผลอๆต้องตัดต้นนี้ นะครับในอนาคตคือเหลือลูกต้นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัดถ้าไม่ตัดตรงโน้น ไม่ตัดนี่นะครับก็ต้องมาตัดนี่ครับน้ำหนักครับหรือมันตัดนี่นะครับ น้ำหนักไป กิ่งนะครับสังเกตได้ง่ายว่าถ้าเรากิ่งแล้วเราเหลือกิ่งไว้ข้างล่มเกินไปเนี่ยมันปรุงอาหารไม่ได้สุดท้ายไม่มีประโยชน์นะ ผมตัดโน่นออกครับโป่งเลยนะเนี่ยนะครับต้นนี้มีปัญหาเรื่องโรคเข้ามานะครับแอนแทรคโนส แล้วก็ มวลยุงโกโก้เยอะมากน้องรายงานมานะครับก็ต้องแต่งให้โปร่งใช่ไหมข้างในโปร่งเลยผมตัดตั้งแต่ล่างเลยนะครับ กิ่งขี้โดขี้เดนแต่ล่างเลยไปดูคลิปที่ย้อนผ่านมาที่ผมมาเยี่ยมสวนนะครับ ตอนวันที่2นะถึงมาถึงนะฮะ ตัดนะครับเห็นไหมฮะมันก็สูงขึ้นครับโปร่งเยอะเลย โล่งโปร่งอันนี้ทำไมทำกิ่งนั้นอ่ะจริงๆต้องตัดนั้นอ่ะ ชี้อยู่นะครับ กิ่งมามันมีลูกอยู่ กลัวน้องเครียดนะครับก็ปล่อยให้มันติดก่อนแต่ต้องตัดนะครับเผลอๆต้องตัดเลยนะครับตัดออก ผมตัดปลายยอดเพราะว่ามันน้ำหนักปลายยอดด้านโน้นไปมันไปน้ำหนักมันกิ่งนั้นที่หักเอานะครับ เลยตัดปลายยอดนั้นมันให้เหลือขึ้นบนครับแล้วก็โปร่งค่อยๆแต่งข้างบนเนี่ย ให้โปร่ง อารมณ์แต่งโปร่งก็คือกิ่งน้ำค้างบ้าง นะครับกิ่งเบียดบ้างนะครับกิ่งชี้ตกบ้างครับดึงน้ำหนักนะครับก็มันก็ขึ้นสูงครับเห็นไหมพอแปลงว่าเราจะฉีดอะไรก็ฉีดง่ายครับ ฉีดบำรุงฉีดไล่แมลงป้องกันแมลงครับได้ง่ายเลยมันโปร่งแล้วนะตัดปลายยอดลงไปนะครับ ตัด อนาคตอาจจะต้องตัดนะฮะตัดตรงลูกดำๆเห็นไหม ตัดกิ่งเนี้ยกิ่งที่ผมชี้อยู่เนี่ยออกนะครับ แต่งเรื่อยๆจะรู้จริงๆครับอันนี้คือแต่งผิดมันก็จะกลายเป็นปัญหาคือตัดกิ่งที่มันผิดไปเหลือแต่น้ำหนักปลายยอด มันก็ยิ่งหนักนะครับนะฮะมันต้องตัดยอดด้วยจริงๆมันต้องตัดออกข้างแล้วรัศมีทรงพุ่มนะครับ 1.50 เมตรนะครับตัดเลย เพื่อให้มันแตกกิ่งขึ้นบนครับประมาณนั้นมันจะได้ตัดง่ายแต่นี่เราไล่ตัดลิมาแต่แรกครับมันก็เลยออกปลายอย่างเดียวครับเพื่ออะไรฮะมันปรุงอาหารครับ แตกใบปรุงอาหาร อันนี้ก็ได้ผลเยอะอยู่พอสมควรนะครับ มาดูต้นนี้ครับต้นนี้รู้สึกจะมีปัญหาแต่แรกครับเพิ่งแตกใบนะ พอต้นมีปัญหานะครับมันก็จะพยายามแตกต้นนะต้นใหม่เห็นไหมสังเกตเลยเห็นไหม กิ่งกระโดงขึ้นใหม่ผมไม่ให้เอาออกนะต้นนี้นะครับผมจะให้เป็นต้นหลักขึ้นไปเพราะว่ากิ่งด้านบนมีปัญหามีกิ่งฉีกเห็นไหมฮะ ก็จะเลี้ยงต้น กระโดงขึ้นไปใหม่เพื่อต้นกระโดงเนี่ยกว่าจะติดลูกอีกนะประมาณสักปีได้จะได้ครับ เพราะต้องรอความสมบูรณ์ของต้นกิ่งกระโดงเนี่ยนะครับ ขึ้นไป ประมาณนี้นะ ก็จะเห็นลูกสุกหลายลูกอยู่เพราะว่าเก็บไม่หมดครับ นี่ปลูกไม่กี่ต้นนะ ไม่ถึง100ต้น นะครับ ในเนื้อที่ไม่ถึงไร่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ใครบอกปลูกเยอะๆนะครับ ถามตัวเองครับมีคนงานแค่ไหนครับ อันนี้มีเวลาแค่นี้ก็ยังแต่งโอ้โหเรื่องของปัญหาก็คือเรื่องการแต่งกิ่ง ใช้เครื่องจักรไม่ได้นะต้องใช้ความเข้าใจและประสบการณ์เท่านั้นนะครับ ก็ลองดูครับทำคลิปให้ดู คร่าวๆเดี๋ยวก็จะเก็บรวบรวมกิ่งมากองกันไว้ แล้วก็เก็บผลโกโก้เนาะ ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ครับตื่นทำโกโก้ครับที่ศูนย์เรียนรู้โกโก้คูเมืองอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีครับ